ของเบรนด์เนมยิ่งตะโกน ยิ่งทำให้คุณดูถูก จริงหรือเปล่า ไปหาคำตอบกันครับ สินค้าเบรนด์เนมนะครับเป็นสิ่งที่คนเราเนี่ยซื้อเพื่อ status อยู่แล้วอย่างที่ทุกคนรู้นะครับผมเพื่อ โชว์ว่าผมรวย โชว์ว่าผมประสบความสำเร็จ หรือว่าบางคนอาจจะซื้อเพราะว่าชอบก็ได้นะครับ แต่ว่าในการเลือกซื้อของเบรนด์เนมนะครับผมเราอาจจะเคยได้ยินใครบางคนพูดว่า เวลาซื้อของเบรนด์เนมเนี่ยต้องซื้อที่มันโลโก้เยอะๆโลโก้ใหญ่ที่โชว์ได้ว่า นี่คือแบรนด์นี้นะครับ นี่คือ Louis Vuitton นี่คือ Dior นี่คือ Gucci แต่คุณรู้ไหมว่ามันมีงานวิจัยที่บอกว่าการซื้อของแบบนั้นนะครับ ซื้อของเบรนด์เนมที่โลโก้เยอะๆเนี่ยทำให้คุณดูถูกลงทำให้คุณดู แทนที่จะดูรวยขึ้น ดูจนลง แทนที่จะดูประสบความสำเร็จเยอะขึ้น ดู wannabe นะครับผม ซึ่งอันนี้ผมไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะ งานวิจัยอยู่ในมือผมแล้วครับผม งานวิจัยเนี้ยชื่อว่า Signaling Status with Luxury Goods: The Role of Brand Prominence นะครับ งานวิจัยนี้นะครับโฟกัสการวิจัยไปทางด้านการส่งสัญญาณของเบรนด์เนมทั่วโลกนะครับ การส่งสัญญาณคืออะไร คือการส่งสัญญาณว่านี่คือ Gucci นี่คือ Louis Vuitton นี่คือ Dior นะครับ เขาแบ่ง subject เป็น 4 กลุ่ม คนที่มีเงิน และไม่ต้องการสถานะทางสังคม ไม่ต้องการ status อีกกลุ่มที่ 2 คนที่มีเงินแต่ต้องการ status ทางสังคม กลุ่มที่ 3 คือคนที่ต้องการ status ทางสังคม แต่ไม่มีเงิน กลุ่มที่ 4 คือคนที่ ไม่ต้องการ status และก็ไม่มีเงิน ซึ่งงานวิจัยนะครับเขา conduct test มาหลายอย่างมาก test หลายอย่างมาก แต่ผมจะมาสรุปให้ทุกคนได้ใจความกันนะครับ เรื่องแรกเลยนะครับผมคือเรื่องโลโก้ยิ่งใหญ่ ยิ่งเห็นโลโก้เยอะ ราคายิ่งถูกครับ กลับกันยิ่งโลโก้ซ่อนขนาดไหน ยิ่งโลโก้เล็กขนาดไหน ซ่อนขนาดไหน ราคามันยิ่งแพงเว้ย เราจะเอากระเป๋า2ใบนี้เป็นตัวอย่างนะครับ2ใบนี้คือกุชชี่เหมือนกัน แต่ว่า ใบหนึ่งเนี่ยตะโกนว่ากุชชี่ตะโกนมากๆว่าเฮ้ยเนี่ยคือกุชชี่ส่งสัญญาณชัดเจนมาก แต่กลับกันอีกใบหนึ่งนะครับ ไม่มีอะไรที่เราแบบถ้าเราไม่รู้จักกระเป๋าใบนั้นอยู่แล้วอะเราไม่มีทางรู้เลยว่านี่คือกุชชี่ ให้ทายครับ ว่า ใบไหนแพงกว่ากัน หลายๆ คนอาจจะบอกว่าใบที่ตะโกนว่ากุชชี่ที่บอกว่ากุชชี่แพงกว่า แต่จริงๆ มันคือใบนี้ครับ ที่ ไม่ได้ตะโกนอะไรเลยว่ากุชชี่ และมันก็เป็นแบบเดียวกันใน Product ของหลายๆ เบรนด์เนมทั่วโลกนะครับ ส่วนใหญ่ด้วยซ้ำนะครับผม ซึ่งเราสามารถสรุปได้ว่าโลโก้ของเบรนด์เนมเนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งที่กำหนดราคานะครับ อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้down ราคาลงก็เป็นได้ เรื่องที่2นะครับคือเรื่องของของปลอมครับทุกคน รู้ไหมครับทุกคนว่าแบรนด์เนมที่โดนก๊อปเยอะๆเนี่ยสังเกตนะมันคือแบรนด์เนมที่ตะโกนเว้ยมันคือแบรนด์เนมที่ แบรนด์แบบตัวโลโก้มันเยอะๆหรือว่าอะไรก็ตามที่บ่งบอกว่านี่คือแบรนด์นี้ตะโกนมากเลยว่านี่คือ Gucci นี่คือ Louis Vuitton นี่คือ Dior นะครับแต่กลับกันแบรนด์เนมที่ไม่ค่อยโดนก๊อปเนี่ยนะครับคือพวกรุ่นที่มัน จะไม่ตะโกนที่มันจะ เงียบๆ quiet luxury มากๆนะครับ ผมต้องขออนุญาตกลับไปทางต้นคลิปนะครับผมที่แบ่งกันไว้เป็น4กลุ่มใช่ไหม มันจะมีกลุ่มหนึ่งนะครับที่ ไม่มีเงินแต่ต้องการ status เกิดอะไรขึ้นล่ะครับเมื่อคนที่ไม่มีเงินแต่ยังต้องการ status อยู่ เขา ต้องซื้อแบรนด์เนม มาแบบทำให้ตัวเองมี status และเขาไม่มีเงินไปซื้อของจริงอะนะครับนี่คือตลาด counterfeiting ครับนี่คือตลาดของปลอมนะครับของก๊อปเกรด A ของ High End อะไรก็ตามทีนี้ปัญหาคืออะไรล่ะพอพวกของแบรนด์เนมพวกนี้โดนก๊อปเยอะๆ value ลดลงครับทุกคน มันคือสิ่งที่ ironic มากนะ ยิ่งแบรนด์เนมอะไรที่มันดังมากๆเนี่ย มันจะโดนก๊อปเยอะนะครับยิ่ง successful เท่าไหร่ยิ่งโดนก๊อปเยอะพอโดนก๊อปเยอะมูลค่ามันยิ่งลดครับทุกคน นี่คือหนึ่งในเหตุผลนะครับที่ทำไมของแบรนด์เนมที่มันมีแบรนด์เยอะไปหมดเลยแบบโลโก้เยอะๆเนี่ยมันถึงราคาไม่ได้สูงปรี๊ดนะครับแต่ผมไม่ได้บอกว่ามันคือทุกรุ่นนะบางรุ่นมันก็ยังราคาโดดมากๆอยู่นะ มากันถึงเรื่องสุดท้ายนะครับผมคือเรื่องของการ associate นะครับคือการยุ่งเกี่ยวกันต่อคน4กลุ่มนี้นะครับผม ผมจะขึ้นตารางให้นะปุ๊บนะโอเค คน4กลุ่มนี้นะครับเขาจะมี ความอยากที่จะ associate กับแต่ละกลุ่มต่างกันนะครับเพื่ออะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังแบบละเอียดเลย1ก็คือคนที่ มีเงินแต่ไม่ต้องการ status คนพวกนี้นะครับคือคนที่อยู่ เรียกว่าจุดสูงสุดของการใช้แบรนด์เนมเลยละกันนะครับผมเพราะว่าเขาจะจ่ายแพงที่สุดนะครับผมแล้วเขาจะต้องการ status ที่น้อยที่สุดซึ่งคนกลุ่มนี้นะครับตามงานวิจัยเนี่ยเขาจะชิลมากเขาจะไม่ได้อยากไม่ associate กับใครไม่ได้อยากคือเขาไม่ได้สนเลยว่าคนกลุ่มอื่นจะมองเขายังไงคือเขาจะชิลมากๆเลยเว้ยคือเขาจะแบบไม่ คือเขาจะไม่คิดว่า เฮ้ยฉันไม่อยากโดนมองว่าเป็นคนที่ wannabe นะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยฉันไม่ได้อยากโดนมองว่าแบบไม่ได้รวยจริงไม่ได้มองใช้ของก๊อปคือเขาไม่สนเลยดีกว่า เขาชิลมากเขาใช้แบรนด์ของเขาใช้ปกตินั่นแหละ กลุ่มที่2นะครับคือกลุ่มที่มีเงินแล้วต้องการ status กลุ่มนี้นะครับก็จะซีเรียสมากเขาจะไม่อยากโดนโยงไปเกี่ยวกับ ให้มองว่าเป็น2กลุ่มล่างนี้เลยนะครับผมเขาซีเรียสมากๆเลยนะแต่เขาจะอยากโดนมองว่าเขาเป็นกลุ่มที่มีเงินแล้วไม่ต้องการ status เป็นกลุ่มที่อยู่จุดสูงมากๆนะครับ กลุ่มที่3นะครับคือกลุ่มที่ไม่มีเงินแต่ยังต้องการ status อยู่กลุ่มนี้นะครับเขาจะพยายามดึงตัวเองเนี่ยขึ้นไปอยู่ ในกลุ่มที่2นะครับผมซึ่งเขาจะพยายาม portray ตัวเองให้เป็นกลุ่มนี้นะครับ มันเห็นได้จากการใช้แบรนด์เนมที่ไอ้กลุ่มที่2เนี่ยเขาจะ กลุ่มที่2เนี่ยเขาจะ ซื้อของเบรนด์เนมที่ตะโกนนะครับค่อนข้างซื้อของเบรนด์เนมที่ตะโกนนี่คือพฤติกรรมที่วิจัยมาเนาะส่วนกลุ่มที่3เนี่ยเขาจะซื้อของเบรนด์เนมที่ตะโกนแล้วเป็นของก๊อปนะครับผม เป็นส่วนใหญ่นะ ส่วนกลุ่มที่4นะครับกลุ่มนี้เนี่ยจะอยู่นอกระบบเลยก็คือเขาจะไม่ได้ใช้เบรนด์เนมแปลว่าเขาจะไม่ได้อยากต้องการจะ associate กับใครเข้าใจปะคือเขาแบบ chill มันจะเหมือนกลุ่มแรกกับกลุ่มที่4เนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับต่างกันอย่างเดียวเลยคือกลุ่มแรกเนี่ยเขามีเงินกลุ่มที่4เนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่มีเงินนะครับผม ทุกคนครับเรามาสรุปกันเลยนะครับผมคือเราสามารถพูดได้เลยนะว่าของเบรนด์เนมเนี่ยที่โดยปกติโดย average นะโดยถัวเฉลี่ยนะ ของเบรนด์เนมที่โลโก้ใหญ่ๆเนี่ยครับโลโก้เห็นโลโก้เยอะๆเนี่ยมันจะยิ่งราคาต่ำกว่าถ้าเทียบกับ ของแบรนด์เนมที่โลโก้แบบมัน hidden แบบพวก quiet luxury good ต่างๆนะครับผม ซึ่งมันไม่ได้แปลว่า คุณควรจะซื้อแบรนด์เนมอันไหนเข้าใจป่ะผมกำลังพูดตรงนี้คือว่าเวลาคุณเลือกซื้อแบรนด์เนมเนี่ยเลือกซื้อที่คุณชอบดีกว่าครับผมเพราะว่า คุณชอบอันไหนซื้ออันนั้นซื้อที่ value มันจริงๆซื้อที่ value ที่คุณให้ค่ามันจริงๆครับไม่ได้ไปซื้อว่าเฮ้ยไอ้นี้มันตะโกนนะตะโกน แล้วเราต้องซื้ออันนี้เข้าใจปะเพราะว่าการที่คุณซื้อของแบรนด์เนมที่มันตะโกนเนี่ยมันไม่ได้แปลว่ามันจะทำให้คุณ status up เสมอไปเข้าใจปะมันจะมีบางคนที่ไม่ชอบหน้าคุณแล้วก็แบบ ใส่ของก๊อปแน่ๆเลยนะครับแล้วแต่จริงๆคุณซื้อของจริงอะ เวลาคุณซื้อของแบรนด์เนมเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าคุณต้องควรจะซื้อที่มันแบรนด์เนมใหญ่ที่มันแบบโลโก้เยอะแล้วหรือว่าคุณที่มันไม่มีโลโก้เลยนะ คือสุดท้ายแล้วว่าซื้อที่ชอบนะครับผมแล้ว value อ่ะมันจะดีกับจิตใจคุณเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ แบรนด์เนมอ่ะมันคือ emotion นะครับเวลาซื้อแบรนด์เนมใช้ emotion ฉะนั้นนะครับเวลาคุณเลือกแบรนด์เนมเนี่ยเลือกที่ชอบนะครับผมอย่าไปเลือกว่าเฮ้ยแม่งโลโก้ต้องใหญ่ไว้ก่อนไม่จริงนะครับโอเคปะ วันนี้ผมไปก่อนนะครับกับ Pasitluxstyle ถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ยังไงผมฝากคอมเมนต์ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ